อยากทราบถึงความแตกต่างค่ะอาจารย์ระหว่างวิกฤตการเงินกับวิกฤตการคลัง
โอเคก็เอาตามสภาพสิ ถ้าเป็นวิกฤตการเงินเนี่ยหลักๆจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง ความมั่นคงของสถาบันการเงิน
ค่ะ
จะมีแบงก์เจ๊งแบงก์ล้มอย่างเงี้ยเรียกวิกฤตการเงิน นะหรือวิกฤตสถาบันการเงิน แล้วก็จะเกี่ยวข้องอีกอันเกี่ยวข้องกับเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนอันนั้นก็เป็นวิกฤตค่าเงิน เป็น currency crisis นะก็เป็นอีกอันก็จะเป็น bank crisis อันนี้คือวิกฤตทางด้านการเงิน ถ้าวิกฤตทางด้านการคลังเกี่ยวข้องกับอะไรก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องฐานะการคลัง
ค่ะ
เช่นเรื่องงบประมาณ เรื่องหนี้สินของรัฐบาลถ้าชัดๆก็คือว่าในฝั่งที่เป็นวิกฤตการคลังเนี่ยรัฐบาลมีหนี้สินล้นพ้นตัวไม่มีปัญญาชำระ
ค่ะ ชักดาบ
การชักดาบก็คือเมื่อครบกำหนดไถ่ถอนเมื่อครบต้องชำระหนี้ ก็ไม่มีหนี้ก็ไม่มีเงินจะชำระตะไว้ก่อนอย่างเงี้ยก็คือวิกฤตการคลัง
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งตัวเลขอื่นๆที่เกี่ยวข้องการขาดดุลงบประมาณเรื้อรังเป็นสัดส่วนที่สูงจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนี้สาธารณะมากจนเกินไปจนมีปัญหาไม่สามารถชำระหนี้ได้
อืม
การจัดเก็บภาษีไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เกี่ยวข้องกับทางด้านการคลัง
ค่ะ
แล้วก็จะมาโยงถึงเรื่อง ผลตอบแทนกับข้าราชการที่บำเหน็จบำนาญอะไรพวกนี้อย่างอันนี้ก็ถ้าใครอยากรู้ละเอียดนะ เรื่องการคลังที่เป็นวิกฤตเนี่ยให้ไปดูนู่นสิ่งที่เกิดขึ้น ในกรีซเนี่ยประเทศกรีซนะที่เขาเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปด้วย
ค่ะ
อยู่ในยูโรโซนด้วยเนี่ย เข้าใจว่าจะเป็นช่วงปีประมาณสัก2010อ่ะ
ค่ะ
2553ในแถวๆนั้น
อืม
น่าไปอ่านให้ละเอียดตรงนั้นน่ะนั่นน่ะต้นแบบที่เราจะดูวิกฤตการคลังเนี่ยให้ย้อนกลับไปดูที่วิกฤตที่เกิดขึ้นที่กรีซ